อวยพรมึงหรอก
เออไม่อวยพรมึงหรอก
พระรู้นะหน้าตายังไงอ่ะ
ใช่ครับ
น้าหมอค่ะ
ตัวตีนโว้ย
<laughs>
เออ
เอ้ยพูดกับน้องคนนี้เป็นคนดี
ใช่ครับผมเป็นคนดี
แต่ว่ามีลูก
ไม่ต้องพูด
<laughs> ป้าเป็นคนดีไหมครับ
อย่าพูดนะ
อ่า
พี่โนดรู้เรื่องหมด
ใช่ครับ ป้า
น้าหมอจ๋า
น้าหมอนุ่นมีคนเรียก
ด่าตึ๊ มึงไม่ต้องมาพูดอย่างนี้นะกูรู้เรื่องดี
<laughs> อ่ารู้ว่าอะไรครับ
หน้าตาพูดยังไม่ได้เรื่องเลย
เออใช่ไหมใช่ไหมครับเนาะเนาะป้า อืมใช่
คนนี้ก็ดีนะเขาน่ารักมาก
ใช่น่ารักมากรักอย่างนี้ครับ
มึงไม่ต้องมาทำตัวอย่างนี้
รักอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ป้าอายุเท่าไหร่แล้วนะครับเจ๊
ไม่ต้องถาม
อันนี้ผมชื่ออะไรนะครับ
เดี๋ยวให้พันหนึ่ง
อันนี้เรียก
ผมผมชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
น้าหมอจ๋า
ไอ้บ้าโว้ย
อ้าว
โอ้ย
อุตส่าห์เรียกน้าหมอจ๋า
เรียก ถึงต้นตีนเลย
<laughs>
เรียกเหรอจ๋า พูดภาษาอะไรอ่ะ
ทำไมพูดไม่เพราะล่ะคะ
เออไม่พอสิปากเล่เล่เลย
พูดอย่างนี้กลับบ้านไปเลยนะ
โอ้ย เออไม่กลับมึงอย่าอยู่บ้านกู
อันนี้บ้านหนู
เออ
เออส้นตีนเนี่ย
มาอยู่บ้านคนอื่นแล้วพูดอย่างนี้ได้ไง
น้องหนูพูดนะ
บ้านใครบอกเขาบ้านใคร
บ้านเราแหละ
อ้าวบ้านเราเหรอ
อันนี้บ้านบ้านเขา
ใช่
ไม่ใช่อย่ามาพูด
บ้านจริงอ่ะอยู่ที่นี่
ไม่ใช่ความจริงอย่างที่พูดเลยนะพระจะ
ส้น
อ้าว
สับ
ตีนนะ
พระจะสับสับสับ
เออเออจับมึงอย่างที่พูดแหละ
สับ
เออ
โอ้ยพระจับเลยก่อนก่อนนอนเนี่ย
ยังไงครับอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
เออโอเค
ผมอยู่ข้างป้า
โอเค
เออ ยังไงผมก็อยู่ข้างป้า
จ้ะ
เนาะไม่อยู่ข้างคนนั้นหรอกเนาะ
อืม
ไม่เอา
ไม่ต้องอยู่หรอก
อืมไม่อยู่
ใครจะอยู่ด้วยไม่สวยเลยแก่
อย่าพูดนะ
จัดการ
มึงแก่เงี้ยเลย
แก่ก็แก่ใครจะอยู่ด้วยโอ้โห
มึงก็อย่าอยู่สิ
เออ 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 มาเนี่ย
เออตีนเนี่ย
มะม่วง
เบาน้าหมอใจเย็นใจเย็นน้าหมอใจเย็น
โอ้ยพูดกับเราอย่างนี้
ไม่ให้นั่งรถไปด้วยแล้ว
พูดนะ
โอ้ยช่วย
เราเดินกลับเลย
เอ้ย
เออเราเดินกลับเลย
เบอร์
บ้านอยู่สิงห์บุรี
บ้า
ใช่ไหม
กูไม่ไม่ตอบ
น้ำท่วมด้วยบอกเลยน้ำท่วม
น้ำท่วมเหรอ
มิดบ้านเลยจ้า
ฮัลโหลครับ
ที่บ้านน้ำท่วมเหรอ
ไม่มิดหรอก
มิดแล้ว
ฮัลโหลครับ
ไม่มิด
อ๋อ
เจ๊
<laughs> ไม่มิด
ผมผมกำลังออกไป
จุกอยู่นะ
ไม่
นะครับ
โอ้ยบ้านใหญ่โตมากเลย
มิดเลยนะ อืมอยู่กันกี่คนคะ
ครับผม
เยอะ ศักนินรัตดาวัฒนาดาในยมโนรัตนาวัฒนาใส่ลุง
อยู่เยอะอยู่เยอะ อืม
คนนี้ชื่ออะไรคะ
ไม่ตอบ
คนนี้ชื่ออะไร
จำหนูได้ไหม
อีมึงไม่รู้แล้วมึงถามจังเลย
เออ
<laughs>
ก็ชื่อจริงยังไม่รู้เลย
ก็ไม่รู้ว่าต้องถามสิ
เอ้ยถามทำไมวะ
เออ
เขาชื่ออะไรล่ะเนี่ยพี่คนเนี้ย
อีบ้า
เออ
รู้จักเขาเหรอไปนั่งใกล้เขาอะ
จักครับ
กูรู้
เออ
อาชื่ออะไรชื่อน้องอะไร
ฟอร์ด
เอ้
ควาย
ย
มึงชื่อควายใช่ไหม
โอ้
เขาไม่ได้ชื่อ
เออนี่แหละจะตอบเล็กน้อยเนี่ย ไอ้มัน
เก่งมาก
เดี๋ยวไป เออ
บ้านมันไม่ได้หรอกพระความพูดกับเราหมดเลย
ใช่ครับ
จำชื่อผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอก
นะครับ จำชื่อผิด
น้องไม่ผิดครับเก่งมาก
จ้ะ
เก่งไงเห็นไหมแพรรี่สุดยอดเลย คนนั้นแหละครับสวยไหมครับ
ใคร คือตรงกลางของเรา
นี่นี่คนเนี้ยครับ
คนนี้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 
ไม่เลย
ไม่เลยเนาะ
ทำไมอย่างนั้นเขาสวยเป็นนางเอกนะหมอ
อืม
เออ
โอ้
คนแต่
เฮ้ยมึงอยากจะได้เป็นนางเอกบ้านกูอ่ะพระจัดสรรทุกอย่างหมดเลย
เขาเป็นนางเอกจริง
เออ
โอ้ไม่ต้องพูด
นางเอกของเรื่อง
ใช่ครับ
อี
เออ แต่ขอท่องได้แล้ว ศักนินรัตดาวาสนาดาในยมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุง
โอเค
เง
พ่อสถานแม่สะอิ่ง
มึงอย่าพูดเลย น้องน้องนะ
ใช่ใช่
โอ้ย
อ่าทำไมคนนู้นพูดได้แล้วทำไมคนนี้พูดไม่ได้
ปากปานพูด
กินส้มไหมครับ
ไม่มีค่าเลย
งงมาก
ให้น้องเขา
แกอยู่ทนนะแกแบบ
ตอนเขายังไม่สวย
คนนี้ใคร
ทานได้ครับเดี๋ยว
อันนี้
สวยมาก
ผมให้
อะไรอ่ะ
อันนี้แม่พี่อันนี้เขา
มึงไปอยู่มึงก็ทานเยอะๆไปนะ
นี่ลูกใครเนี่ย
เฮ้ย
มึงไม่ต้องมาโอ้โชว์อย่างนี้เลยไอ้ลูก
สวยอ่ะ
เอาสวยอ่ะอยากขอจีบได้ไหม
หมาบ้า ไอ้ลูกหมาบ้า
อ่ะให้ดูก่อน
โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ให้ดูก่อน
พูดทาน
ไม่ใช่หมายถึงว่าเมื่อกี้เขาพูดหยาบน้ำหมอเอาขนมไหมเอา
อ๋อ ส้มครับอร่อยครับ
โอ้ขอบคุณค่ะเธอซื้อมาเหรอ
ขนมไหม อันน้ำเออ
เนี่ยใคร
ทานได้ครับ
เรื่องของกู
อ่ะดูก่อนสิ อ่ะลองดูดูดีๆดูดีๆใจเย็นๆ
ใจเย็นๆน้ำหมอดูก่อนดูดิ
โอ้ยไม่ต้องแล้ว
นะ อ่ะน้ำหมอดูก่อนน้ำหมอดูก่อนใคร
น้ำหมอดู น้ำหมอดูก่อนใครเนี่ย
หัวกูเว้ย
เอ้ยสวยนะ
เอ
กูไม่ใช่ควายอย่างมึงว่ะ
อ
โอ้ย
คนนี้ คนนี้คนนี้แล้วคนนี้
มึงกับควาย
คนนี้ก่อนนะหมอคนนี้ใคร
น้ำหมอน้ำหมอดูซิคนนั้นใครดูซิใคร
เนี่ยคนนี้ใคร
เจ๊จุก
ใช่เจรดา
จริงเหรอครับ
โอ้ยโอ้ย
จริงจริงจริงแม่
อืม
รู้เรื่องเอง
พี่เขาเขาเรียกเจ๊จุกไงแม่พี่ชื่อเล่นชื่อจุก
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
โอ้ย
โอ้ยสวยมากเลยนะ
คุณนายคุณนาย
เออ
ช็อกพอช็อกปุ๊บก็หลุดหมดเลย
ไปเลยนะ
สามีก็เทคโอเวอร์ไปหมดเลย
ช็อกนี่คือเสียใจเหรอหรือว่าช็อกเพราะอะไร
เสียใจเพราะเห็นเห็นสามีโดนทำร้ายไงโดนแทงไงโดนแทงพุงแล้วก็แบบเอามีดกรีดปากเขาเลยตกใจสุดขีดเลยอะ
ก็เลยช็อก
ได้ไหมครับ
ช็อกเลยแล้วก็น็อกหายไปเลย
แต่แฟนเขายังอยู่
อยู่ค่ะอยู่แต่ว่าแฟนกับลูกเขาไปทิ้งเขาไปแล้ว
สวัสดีครับทุกคน
อ๋อพอเขาช็อกแล้วก็ทิ้ง
ใช่
ป้าน่ารักมาก
แล้วทั้งที่มันช็อกก็เพราะว่าเห็นสามีถูกทำร้ายนะ
อ่าอ่าอ่าใช่ค่ะ
เอาอีกไหมครับ
ต้องทาน
คุณนายมากทรง
พี่แพรรี่
คุณนายเขาทรงคุณนายเลย
คุณนายแบบ
พี่
ทรง
ค่ะ
แพรรี่
คุณนายผู้ดีมาก
ขอบ คุณค่ะ
เป็นคุณนายเก่านะเราอะรู้ตัวไหม
อะไร
เป็นคุณนายเก่านะเนี่ยสวย
ฉันเป็นยังไงถึงไม่ต้องพูด ไม่ตอบ
ใช่สิลูกเจ๊จุก
ให้พี่กิน ไหม
ไอ้บ้า
เนี่ย
ส่วงนะ
มันเปรี้ยวป่ะ
อืม
ไปกินมาให้ ให้ป้ารัตนากินเห็ดกินไหม
ป้ากินแล้วหนึ่งชิ้น
อร่อยไหม
โอเคตามเลยจ้ะ
อีกนิดหนึ่งไหมครับ
เนี่ยบ้านพี่ที่สิงห์บุรีเนี่ยท่วมละชั้นชั้นสองละ
โอ้วันนี้เหรอครับ
ใช่ตอนนี้
โอ้โห
ต้องกลับไปนอนแล้วเพราะว่าถึง
เข้าไม่ได้ เข้าบ้านไม่ได้
ภูมิหมดแล้ว ไม่งั้นพรุ่งนี้ป่วยแน่
เนี่ยน้ำหมอเนี่ยบ้านน้ำหมอท่วมจริง
แต่แต่ เขาพูดถึงมารู้ดีเลย
ๆไม่เชื่อกูแล้วหนึ่ง
อีกชิ้นหนึ่ง
เอาทานไม่ทาน
ผมทานนะครับ
อ่ะน้ำหมออ่ะน้ำหมอ
เอาทานแล้ว
ไปบ่ายๆนู่นแหละ
รับน้ำหมอรับนะ
ทานเถอะไม่เป็นไรเราทนไม่ได้ละ
เงา
นะนะแทนเลยนะ
รอให้ผมจบ
อ่ะ
แทนเลย
อ่ะ
ไม่งั้นตายแน่
จะได้มีแรงครับ
เนี่ยน้องเชอรี่บ้านที่สิงห์บุรีตอนเนี้ย
ทำไมพูดอย่างนี้นะ
ตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะชั้นชั้นชั้นหนึ่งไปแล้ว
มีแรง
โอ้น้ำท่วมแล้วเนี่ยบ้านเนี่ยจะอยู่ยังไงเนี่ย
มึงไม่ต้องอยู่สิ
เนี่ยน้ำท่วมแล้ว
โอ้ย คุณก็ไม่ต้องอยู่สิ
อ่ะแล้วจะไปอยู่ไหนล่ะ
ไปอยู่ที่อื่น
โอเค
เนาะ
อันนี้คือบ้านเขาไหมฮะ
สวัสดี
ใช่
วันนี้ก็ไม่
ครับทุก
ค่ะบ้าน
เกลียด
คน
บ้านตายายพวกพี่เขาก็อยู่ใช่
อ๋อบ้านตายาย แต่บ้านเขาจริงๆ
เออ สามีกับเพื่อนไปแล้ว
เป็นไงครับ
ดี
เอาน้ำไหมครับ น่ารักเนาะป้า
กินใหญ่เลยนะ
อะไร
กินใหญ่เลยนะ
ใช่ป้าน่ารักมากทุกคน
กูแดกแล้วมึงพูด
จ่ายตังค์เขายัง
ไม่เป็นไรครับเลี้ยงเลี้ยง
เอาขนมเขามากิน
เนาะ
เอาไม่ต้อง
ฟรีไว้ไง
อันนี้เป็นคนดีไหมคนนี้เป็นคนดีไหม
พูดไปเลยกูจะบอกพี่โนด
เป็นคนดีไหมครับ
เป็นคนดีไหมคนเนี้ย
ไปวัดไปวัดบ่อยๆไง
<laughs> อะไรนะขอไปวัดไปวัด
ไปวัดบ่อยๆไปวัดบ่อยๆนะ
ไปวัดไป ไปโบสถ์คริสต์เหรอ
ถามทำไมอ่ะ
ไม่เขาสวดยังไงอะโบสถ์คริสต์อะ
ไม่บอกไม่พูดหรอก
อืม
ไอ้คนเลิศไม่ต้องมาถาม
แต่คนนั้นเขาสวยเนาะ
ไง
เนี่ยคนเนี้ย
โอ้ไม่ไม่ต้องชี้พี่สาวเรา
พี่สาวเหรอครับ
นี่คนนี้ก็ดีเลิศ
เป็นพี่สาวเป็นพี่สาว
อ๋อเป็นพี่สาว
เป็นเขาเป็นพี่สาวดีเขาดี
บางทีก็เป็นน้อง บางทีก็เป็นน้องแล้วแต่อารมณ์
ครับ
เขาดีเลิศนะเขาทำอะไรถูกต้องดีจังเลย
อืมวันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบกว่า
สิบกว่ากว่า
สิบเท่าไหร่บอกเขาไป
คุยกับผู้ยาวแล้วสิบกว่า
บอกเขาไปเลยเราอายุสิบเท่าไหร่สิบเท่าไหร่
สิบเท่าไหร่ครับ
สิบห้า
อ๋อนี่
อุ้ย
อืม
ยังไม่นางสาวเลย
น้อง
เออ
อืม
น้องรัตนา
ไอ้ควาย โอ้ยดูพูดน้อง
อ๋อเรียกเราน้อง
น้องทำเฮียอะไร
ใจเย็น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 นะใจเย็น
เฮ้ยเออพี่โนดพูดแล้ว
ขอโทษครับ
พี่โนดพูดกับตำรวจแล้ว
ขอโทษครับ
เพราะส่งที่บ้านนะโอ้โหดีใจหมดเลย
เป็นคนดีครับ เป็นคนดี เอาอีกไหมครับอีกอีกชิ้นหนึ่งไหม
เอาเหรอ
กินจะได้มีแรง
ไม่ต้องหรอก
ไม่เอาแล้วใช่ไหมครับ
ได้ นะ
เอาน้ำไหมครับ
ไม่เป็นไรพี่ อยู่กับทั่วนะ
ครับ
ดี
ตามสบายนะครับ
ขอพระคุ้มครอง
สาธุ
เดี๋ยวจะสวดเยอะๆเลย
ครับผม
เป็นจิตใจเนี่ยพระจุนเจือมากเลย
อ่าผมเป็นคนดีไหมครับ
ดี
เฮ้ย
อะไรนะ
ป้าบอกว่าฟอร์ดเป็นคนดี เห็นไหมล่ะ
ไม่ดีหรอก
นี่อยู่ข้างป้า
มึงไม่ดีมึงก็ไม่ต้องพูด
คนนี้ไม่ดี
เอ้ยว่าเขาไม่ดีหรือมึงดีเหรอ
เออ
ดีสิคะ
แหละ
<laughs>
โอ้ยพระจุนเจือเรามากเลย
ครับ
ดีแล้วก็สวยด้วย
อืม
เอ้ยไม่ต้องพูดนะ
สอนหน่อยครับช่วยสอนน้องหน่อยครับ
บ้านเราที่จุดยุทธนาด้านในมันก็เต็มที่
อืมสอนคนนี้หน่อยครับสอนหน่อยครับ
ไม่ต้องสอนเนาะ
เขาแบบทำยังไงถึงจะแบบเป็นคนดี
หรือทำสิ่งดีๆ
อืม
เด็ก
ห้าสิบจ้ะ
โอ้ยไม่เอา
เก็บเงินได้ยังไง
โอ้ย
เก็บเงินไม่ได้เลย
เก็บเงินปุ๊บป้าบอกว่าไม่เอาเลย
เก็บเงินปุ๊บไม่เอาไปเก็บเงินปุ๊บไม่เอาปั๊บเลย
ดีมาก
ก็เจ๊มีแบงค์พันหนูเห็นน่ะ
โอ้ยกูไม่ให้มึงอ่ะ
เอามาเดี๋ยวทอนให้
ไม่ต้อง
ไว้ไปกินไหมน้ำอ่ะ
เออไม่ต้องแดกก็ได้
อืม
ไม่เอา
มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อให้บอกผมซื้อครับผมซื้อ
โอ้ย
ห้าสิบจ้ะ
ห้าสิบ
โอ้ยกูให้มึงเลยน่ะ
นี่
นี่อันนี้ครับ
นี่เขาก็จ่ายตังค์เห็นไหม
เอ๊ะ
อ่ะ
แหละ
กินฟรี
ผมซื้อ ผมซื้อให้ป้า
ที่
โอ้ยกินฟรี
ขอบคุณหรือยังขอบคุณหรือยัง
ไม่ต้องไม่ไม่เป็นไรครับ
กินฟรี
ผมซื้อให้ผมซื้อให้
กูแดกตีนมึงอย่าพูด
เออ
โอ้ยเขาจ่ายให้ตั้งห้าสิบ
เอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่โนดพูดเลย
กินไปติดคอแน่ๆให้เขาจ่ายให้อ่ะ
เออ
พูดไม่เพราะเลยนะพูดไม่เพราะเลยนะ
ดีนะ ดีนะ พูดไม่พอแล้วพูดทำไม
เออดื่มก่อนครับดื่มน้ำก่อนครับ
โอ้ยพระรู้เรื่องหมดเลยในในวัดเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งบ่นดื่มก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสำลัก
ดื่มก่อนจะได้มีแรงครับ
ร้อยหนึ่งอึกละร้อย
มึงก็ร้องมึงไปเอาที่กูสิ
เอาจากเจ๊ร้อยหนึ่ง
ต้นตีนแน่ นี่มึงก็มาฉี่อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
พูดอย่างเงี้ยมึง
ดื่มก่อนเร็วดื่มก่อนเลยหนูวางแก้วน้ำไว้ให้มาเดี๋ยว
จ้างมาจ้ะ
อ่ะจิบไปจิบไป
อยากทำตัวละ
อ่ะอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งนึงก็ห้าร้อยพอดีเลย
จัดการ
หยอกหยอก
เออเดี๋ยวมึงอะโดนแน่เลย
เอามาห้าร้อย
ที่วัดนี่แหละพระทุกคนพูดเลย
เอามาห้าร้อย
เอาส้มอีกไหมครับ
มาสิ
เอ้ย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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาอีกชิ้นไหมครับ
โอ้โห
ไม่ไหวแต่เก่งจัง
เอาไหมครับ
เนาะเนาะยืนก็ไม่ไหวแต่เก่งเก่ง
จ้ะ คนนี้น่ารักมากเลยนะก็ไม่พูดอะไรถึงเธอเล่ย
ใช
ไม่เห็นน่ารักเลย
ไม่น่ารักมึงรักทำไม
เออ
โอ้ยไอ้บ้า
คนนี้น่ารักนี่
โอ้ย
คนนี้น่ารัก
เฮ้ยมึงอย่าพูดนะ
เออ
ไอ้บ้าสวนสมอง
อืมส่วนสมอง
แกก็พยายามสรรหาคำด่าเนาะ
ไม่ไม่ต้องไปยอมมัน
เก่งนะ
แกก็พยายามสรรหาคำด่านะ
ป่ะครับ
โอ้ยทันทันทัน
อีกชิ้นหนึ่งไหมครับ
เอาเหอะทัน
เขาไม่คิดตังค์เขาไม่คิดตังค์
ไม่เอา
โอ้ย
ให้ตังไปพันหนึ่งอยู่ไหนแล้ว
พันมีที่ไหนอะ
ที่ให้ตอนบ่ายไง
โทษตีนมีอะไรให้กูล่ะ
อ้าว
ลืมแล้วจำไว้จำไว้
จำไว้จำไว้
โอ้ยเรารู้เรื่องดี
ลืมแล้วอ่ะ
เออเขาบอกว่าจำไว้เรารู้เรื่องดี ผมอยู่ข้างป้า
โอเค
ไม่อยู่ข้างคนนั้นหรอก
โอ้ ศักดินมีมีแล้วล่ะ
ใช่
ศักดินรัตดาวัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุง
ดาในมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุง
ให้เขาพักบ้างเหอะเรียกทั้งวัน
เรื่องของกู มึงแหกตูดกูทำไม โอ้ยมึงอย่าพูดนะกูรู้หมดเลยใส่ลุงทิพย์รู้เรื่องหมดเลย
เขาเหนื่อยกันแล้ว เขาไม่
อืม
พี่สาวมีเช่นนี้เช่นนี้ไปบวกคนคนนี้พูดให้ฟัง
ได้แบบ พูดเก่ง
อันนี้เป็นแฟนป้าเหรอคนเนี้ย
ไง
เป็นแฟนเหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
แฟนมึงมึงว่าไปเลย
ลูกครับ เออรู้เลยนะเห็นไหมล่ะ
อ๋อเขาเป็นแฟนกันเหรอเจ๊
เอ้ย
เหรอ
อีหน้าอย่างนี้มันจะมีแฟนที่ไหน
อุ้ย
พระรู้นะ
เขาสวยนะ
อุ้ย
เอ๊ะสวยประเภทไหนเธอสวยไหม
ไม่สวยจ้ะ
อ๋อไม่สวยก็อยู่อย่างนี้ไป
ไม่สวยก็อยู่แบบนี้ไป
เออเจอใช่ใช่ไหม
เจ๊ โคตรแรงเลยอ่ะ
โอ้ยพี่โนเขาข้างเราหมดเลย
ใช่ครับ
อุ้ยเจ๊แรงมาก
โอ้ยพี่โนรู้เรื่องหมดเลย
อ้าวจะไปจับมือเขาสิไปจับมือเขาทำไมล่ะ
จับได้ครับจับได้เออเห็นไหมล่ะ
กูจะจับอ่ะเขารู้เรื่องอ่ะ
ว้ายแอบชอบเขาหน้าหน้า
รู้เรื่องเขาดีรู้จะรู้กันน่ะ
อืม
ว้ายจับมือผู้ชาย
ควาย
พี่เขาว่า
มึงพูดภาษาอะไร
เขาบอกว่า
พูดภาษาอะไรอ่ะแล้วเธอพูดภา
จับมือผู้ชายเฉยเลย
เออ ขอ energy แบบนี้ได้ไหมพี่ไพลี่เวลาอยู่กับพี่ไพลี่ขอ energy แบบนี้ได้ไหม
โอ๊ย ฉันตายก่อนพอดีอ่ะ
ไม่ตายมึงอาจจะตาย ตาย
มาจับโอ้ยมาเจ้าจับชายเฉยเลย
แต่วันนี้เขาสวยเนาะครับเนาะ
ใช่
อืม
เดี๋ยวไม่รับฟัง
นั่นแหละใช่
ไม่เกาเขาพับแบบเสื้อ
น่าสนุกนะเออ
เขาพับแขนเสื้อ
มีแต่คนชอบเลย
คุยกับแกได้นานดีนะ
ชอบชอบเขาชอบอืม
เออ อะไรอะไรพูดอะไรพูดอะไรอ่ะ
แล้วมึงมาพูดอะไรอ่ะ
เออ
ทำปากมุมมิบอะไรอ่ะ
โอ้โหดูนะ
นั่นแหละครับ
ทำปากปากธรรมดาแล้วมึงพูดจะทำจะทำจะทำ
เออทำ
อย่าทำ
เออ
ทำยี่อะไรล่ะ
ปากมุมมิบสิ
<laughs>
โอ้ยพูดอย่างนี้นะพระก็รู้ใครเป็นใครยังไง
ใช่ครับ
ใครเป็นใครล่ะ
ใช่
เจ๊จุกเหรอมี ดีเลิศเลย
นั่นแหละครับ
เจ๊จุก
ผมผมอยู่ข้างป้า
ดานัยมาโนด โอเค
ใช่ดีกัน
ดีโอเค
โอเค
สุขนะ
ใช่ดีเลยครับ คนนั้นไม่มีคนอยู่ด้วยหรอกใช่ นั่นแหละไม่อยู่ด้วยแล้ว
พระรู้เรื่อง
เรารู้เรื่องเราอยู่ข้างกันครับ
พระที่ไหนล่ะไม่มีที่นี่ไม่มีพระ
ผมอยู่ข้างป้าจับมือครับอ๋อไม่จับแล้ว ไม่จับแล้ว
ไม่เป็นไรแม่แม่ อะไร
น่ารักอ่ะ
สวดมนต์ให้ฟังหน่อย แม่แม่ อะไร
น่ารักอ่ะ
สวดมนต์ให้ฟังหน่อยแม่แม่ อะไร
น่ารักอ่ะ
สวดมนต์ให้ฟังหน่อยสิ แม่แม่ อะไร
น่ารักอ่ะ
สวดมนต์ให้ฟังหน่อยสิ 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 สวดมนต์ให้ฟังหน่อยสิ
นี่ครับมาแล้ว
อะไร
ไอ้ต่อครับต่อจากเมื่อกี้ครับ แต่คนดูเยอะมากเลยอ่ะ เนาะเราอยู่ข้างเดียวกัน
อืม
เนาะป้าเนาะ
จุดที่เรา
ใช่ครับ นี่
อะไรนะ
พระจุนเจือเรา
พระย่อมรู้
พระย่อมรู้
เรารู้อะไรดีๆหมดนะภายในบ้านนะ
เหี้ยไง เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เรารู้อะไรดีๆหมด
เหี้ย
เรารู้อะไรดีๆหมดเลยภายในบ้านนะ
พระไม่สนใจมึงหรอก
เออพระไม่สนใจหรอก
พระรู้จริงใครอยู่ในบ้านมัน
หยอกเว้ย
เอ้ย
อุ้ย แล้วพูดชัดด้วยนะ ไปคุยคนนู้นน่ะ
สวัสดีครับ
น้องมานั่งดินั่งไหม
ตามสบายเลยจ้ะ
นี่ป้า สวยไหมครับ ไม่ต้องถามแล้วเนาะเหนื่อยเหนื่อยหรือยังครับ กลัวเป็นห่วงป้าครับ
ทำ
เป็นห่วงป้ากลัวป้าเหนื่อยครับ แต่ผมอยู่ข้างป้านะ
น้องเราดีเรารักมาก
เขาช่วยเขาช่วยปกป้องนะ
ผมผมช่วยผมช่วยปกป้องคนคนนี้ก็ดี
นี่ ดีมาก อยู่ในบ้านเราอะดีมากเลยพระรู้เรื่อง
สาธุ
มีเสื้อขายไหมอยากได้อะเสื้อแบบเนี้ย
ซื้อที่อื่น
เอออยากได้อะอยากได้ครับมีไหมครับ
ตอนมีซื้อขายเปล่า
ไม่ต้องมาอยากได้อะไรมึงอยากได้มึงซื้อที่อื่น
อ้าวเมื่อกี้เมื่อกี้ยังรักกันอยู่
อ้าว
เอ
เลยอ่ะ
้ ยรักภาษาอะไรอ่ะ
เออแล้วภาษาอะไรเออ
เอ้ยภาษาเหี้ย
ใจเย็นๆนะหมอ
เอ้ยพูดดูนะ
เออรักภาษาอะไรเออ
ไม่เข้าปากสักคำเลย
อ๋อ
โอ้ใครห้ามมันไม่ได้เลย
ไปด่าเขาทำไมเขาถามดี
ที่บ้าน
ใช่ครับผมอยู่ข้างป้าหนุ่มไม่อยู่ข้างคนนั้นหรอก อืมโอเคไหมครับ
ได้
อ่าโอเค ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนดรัตนาวัฒนาสายรุ้งใช่ไหมครับ
ๆเสร็จแล้วใช่ไหมคะโอเคไม่ต้องถ่ายแล้ว
นี่สวยแล้วเป๊ะเป๊ะ
เราเสร็จแล้ว
โอเค
โอเค ต้องแล้วเหรอ
ดี จ้า อารมณ์รู้เรื่อง
ก็ว่างั้นแหละ ป้าครับ
เรียนรู้
ได้เหรอครับ
นี่เตรียมตัวเปลี่ยนชุดนะ
น่ารักมากทุกคนปารัตนาน่ารักมาก เข้ากันได้ใช่ครับเข้ากันได้ ป้าจะเข้าฉากแล้ว
ว่างออเดอร์เดียว
ป้าครับ
ไม่ต้องพูดแล้ว
ยังไม่ได้เข้าเลยบอกยังไม่ได้เข้าเลย
ทำไมอ่ะ เหรอ
เออยังไม่ได้เข้า
ดีแล้ว
ครับดีครับดี
มีสิ่งทำเลยดีใจตลอดเลยไป
ครับ เยี่ยมเลย
ที่ไหนยังไง
รักเลย
ไม่รักก็ไม่ต้องพูด
อ้าวรักครับ
ตีเนี่ย
ไม่อย่างเงี้ย
อย่าพูดนะ
อย่างนี้เหรอครับ
แล้วก็มามาทำอย่างเงี้ย
อันนี้หนึ่งครับ
โอ้ย ไฟดอง
ควายดอง
ควายดอง ควายดอง เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดแล้วนะครับ
งั้นหนูก็ต้องหมด
อะไรนะครับ
หนูก็ต้องหมดเพราะ
หมดโอเคครับเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
หมดแล้วครับ คิวแล้วครับ
พูดก็พูดโทรศัพท์
คือถ่ายครับ
เขาจะกลับบ้านแล้วเขาจะกลับบ้านแล้ว
จะกลับทำไม
อ้าวไม่ให้กลับ
อยากให้อยู่ด้วยเหรอครับ
โอ้ยไม่อยู่ก็ได้
อ้าว
บ้านกูไม่สิงสามปีแล้ว
ถ้าถ้าถ้าป้าให้อยู่ผมอยู่ได้ครับ
ไม่ต้องอยู่ก็ได้
อยากอยู่อะครับ
ให้อยู่ไหมให้อยู่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ทุกคนเดี๋ยวขอจะไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวขอจะไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
สบายสบายชิวๆอ่ะน้ำหมอบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย
จะไปไหน
เขากลับบ้านแล้ว
ครับ